สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่องมิวนะคะช่องสกุชชี่ วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวบ้านของเรา เราจะมารีวิวมุมนี้ก่อนเลยเดี๋ยวให้ดูหน้าห้องเรานะ นี่คือหน้าห้องนะคะ มีหน้าห้องก็จะเป็นประตูอันนั้นห้องป๊าป๊า กับมาม่านะคะ นี่นะเปิดประตูได้ อันนี้คือเตียงย่านะคะเตียงของย่าเวลา เวลาไม่มีใครอยู่ก็บอกเรา อันนี้คือมีพัดลมสองตัว อันนี้ก็จะเป็นมุมที่นอนมีอุ๋งอุ๋งหลายตัวเลยตุ๊กตา มุมนี้ก็จะเป็นโต๊ะทำการบ้านและชาร์จ ที่ชาร์จแบตว่าจะชาร์จแบตตอนนี้แบตเหลือเท่าไหร่ไม่รู้ นี่ก็จะเป็นมุมเสื้อผ้าของโต๊ะค่ะ ดูว่าว่ากัน ตรงนี้ก็จะเป็นมุม ตู้เย็นแล้วก็ตู้เก็บของอันนี้ก็เป็นห้องขี้ ห้องอาบน้ำ ก็จะมีเตาน้ำร้อน มีน้ำ แล้วก็จะมี เหลืออยู่นะคะ ตรงที่ย่าอยู่นั่นก็คือ ที่เปลี่ยนชุด เนี่ย
โอ้ คันผม
มานี่ มาดูห้องขี้นะคะ ซึ่ง มันเห็นอะไรสักอย่าง นี่คือห้องอาบน้ำที่เรา มัวมาก เออลืม ต่อไปด้านนอกนะคะ ด้านนอกนะทุกคน นี่อันนี้ก็ก็แล้วแพนด้าแล้วก็ลูกของแพนด้า ตรงนั้นหมดเลยอันนี้ก็คือที่กินข้าวที่ทำอาหารไว้จะไม่ไหนไปแล้ว อันนี้ก็ป้อนกดนี่ค่ะ บ๊ายบาย ปิดเลยจ้า เสียงอะไรก็ต้องขออภัยหน่อยนะคะ นี่ก็กลับเข้ามาในห้องว่าจะปิดคลิปแล้วมันเหนื่อยมากวันถ่ายงาน เดี๋ยวป๊าป๊ากลับมาแล้วนะ ก็ มาที่นี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง นี้นะคะช่องช่องสกุชี่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย แรงมากเวอร์ ชาร์จแบตก่อนโอ้แบตจะหมดอ้าว